สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี ใหม่นะครับ ทุกกำลังแรงใจนะครับ วันนี้พามาชมผักกะแยงนะครับ ผักกะแยงอันนี้สิปลูกใส่กระถางนะครับ ใส่กระถาง ปลูกใส่กระถางครับพอได้กิน แต่ว่าข้างในมันจะบ่งามปานใดนะครับ เพราะมันอยู่ใต้ห่มนะครับ อยู่ใต้ห่ม อืมอยู่ใต้ห่มแต่ว่าช่วงนอกๆนี่ก็สิงามเติบนะครับ ปลูกใส่กระถาง ข้างล่างนี่ก็สิเลี้ยงปลาน้ำนะครับ ปลาขี้เดือบ กำลังงามพอพอกินนะครับ ปลูกใว้กินเองครับบ่ต้องซื้อนะครับ ปลูกง่ายๆ ปลูกใว้กินเองนะครับผักกะแยง ผักกะแยงกลิ่นหอมหอมครับ กลิ่นหอมหอม ขอบคุณเด้อครับทุกกำลังแรงใจครับ เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี ใหม่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ชมผักกะแยง ยามฟ้าแลงค่ำลงมานะครับ สวย <coughs> งามหลายครับ งามหลายก็